เก่งจริงๆเลย
โอ้โห
อะไรมีเสื้อผ้ามาเปลี่ยน เก่งมาก เอออยากทำทำเลยลูก ไม่ว่า เออหัดทำ
ไปไหนอะ ไปให้แม่มึงเหรอ
ถูเขาลูก
ตายหมดลูกออกงานนี้แหละกู
โอ้โหตายหลานชายกูเก่งจังเลยเว้ย
ล้างจานเขาอยากมาล้างจาน
ของตายังไม่ได้ล้างเลยลูกเดี๋ยวไปช่วยตาล้างที่บ้านตาด้วยนะ
ใช่ไหมไหนบอกตาดิน้ำพริกบอกตาช่วยตาล้างเปล่าไหนมองตาก่อนดิ
ได้เปล่าลูก ไปล้างให้ตาด้วย
โอ้โหขัดเสร็จเลยสะอาดยัง
หลานชายกูล้างจานนี่มองเลย
อ่ะเสร็จยังเสร็จยังล้างตรงนี้ด้วยนะล้างข้างหลังด้วยนะลูกต้องล้างข้างหลังให้สะอาดด้วยนะล้างข้างหน้าเสร็จแล้วก็กลับมาล้างข้างหลังนี่ เออเก่งลูกนั่นแหละเออขัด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  ได้อย่างนี้สิลูกแม่เก่งจริงๆเลย อ่ะเสร็จแล้วส่งให้ป้าแหม่มดิเสร็จแล้วหยิบส่งให้ป้าแหม่มล้างล้างน้ำเปล่าต่อลูก จะได้สะอาด โอ้โห
โอ้ยเอาแฟบไปป้าไว้เนี่ย
อ้วนอ่ะเทออกก่อนเทเสร็จออกก่อน